ครับในคลิปนี้เรามาดูวิธีการลบโค้ด กรองน้ำมันเครื่องรถตู้ commuter นะครับของโตโยต้า เดี๋ยวเรามาลองดูตามวิธีดูมาหลายเจ้าแล้วนะครับ ลองทำดูครับว่าจะได้ไหม ขั้นแรกปิดสวิตช์ก่อนครับ ขั้นแรกเราถอด ปลั๊กตรง สวิตช์ตรงกรองนั่นออกครับถอดออก โอเคครับ เรามาเปิดสวิตช์ ค้างไว้นะครับ ค้างไว้เสร็จแล้ว ทีนี้เสียบปลั๊กครับ ขั้นตอนนี้จะหายหรือไม่ลองดูครับ ปรากฏว่าครับปรากฏว่าหายแล้วครับพี่น้องครับใช้ได้ครับ สตาร์ทเครื่องดูครับ สุดยอดจริงๆครับ เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม